คู่บ่าวสาว เมื่อแต่งงานเรียบร้อยแล้ว อย่าเพิ่งไปคิดว่าเราจะต้องรวยทันตาเห็น ต้องมีเงินมีทองมีทรัพย์สินมีสมบัติ ให้ญาติญาติได้เห็นว่าเราเนี่ยมีความขยัน อันที่จริงแล้วมันก็อยู่ที่บุญที่กรรมที่เราทำร่วมกันมา แต่พระพุทธเจ้าท่านได้เคยบอกพราหมณ์ว่าจะทำอย่างไรดี จึงจะได้มีเงินมีทองร่ำรวยกับเขาบ้าง พระพุทธเจ้าท่านก็ได้ตรัสไว้ง่ายๆว่า พราหมณ์ ถ้าเกิดว่ามันมีเกาะสมบัติอยู่ที่กลางทะเลเนี่ย เราจะทำอย่างไรไปเอาสมบัติที่เกาะนั้นน่ะมาเป็นของเราแล้ว พระพุทธเจ้าก็ตั้งคำถามให้พราหมณ์ตอบ พราหมณ์ก็บอกว่าไม่ยากอะไรเลย ถ้าเกิดว่าน้ำลึกไม่สามารถจะเดินไปได้ ก็ต่อเป็นเรือสำเภา ก็ลอยไปเอาสมบัติ สมบัตินั้นก็เป็นของเราแล้ว อย่างที่สอง ถ้าพอที่จะเดินได้ ก็ต้องลุยน้ำเข้าไปเอา มันถึงจะได้ทรัพย์สมบัติเหล่านั้น หรือถ้าเกิดว่ามันมีคนรักษา มีสัตว์รักษาอยู่ ก็พาพวกไปเอา เราก็จะปลอดภัย แล้วพระพุทธเจ้าก็ถามว่า อ้าวพราหมณ์ แล้วทำไมไม่อยู่ฝั่งนี้ แล้วอธิษฐานหรือตะโกนให้ทรัพย์นั้นน่ะ หรือเกาะนั้นน่ะ มันมาหาเราเอง หรือให้สมบัตินั้นน่ะ มันหาเราเองได้ไหม พราหมณ์ก็บอกว่าใครคิดอย่างนั้นก็บ้าดิ อยู่เฉยๆจะให้ทรัพย์สมบัติมาหาเราเองไม่มีหรอก พระพุทธเจ้าก็ตรัสว่านั่นแหละพราหมณ์ คนที่จะมีความร่ำรวย จะมีความเจริญรุ่งเรืองเนี่ย จะอยู่เฉยๆแล้วก็ให้ทรัพย์สมบัติมาหาเราเองไม่มีหรอก ฉะนั้นเราต้องหาทางไปเอา เราจะต้องเป็นคนขยันหมั่นเพียร ถ้าขี้เกียจแล้วเราก็ไม่สามารถที่จะครอบครองสมบัตินั้นได้ ส่วนมากสมบัติต่างๆจะไปอยู่กับคนที่ขยัน คนที่มีศีลมีธรรม ที่เขาเรียกว่ามีทรัพย์จึงมีศีล นะหรือมีศีลและจึงมีทรัพย์นั่นแหละ ส่วนมากทรัพย์สินสมบัติก็จะไปอยู่กับคนที่มีศีลมีธรรมไปกองอยู่ตรงนั้น คนที่ไม่มีศีลไม่มีธรรมเนี่ยจะรักษาสมบัติไว้ไม่ได้ ถึงแม้ว่าพ่อแม่จะยกทรัพย์สมบัติที่มีค่า มีที่ดินเลือกสวนให้นาอะไรก็ตาม แต่ถ้าคนนั้นไม่มีศีลไม่มีธรรมเนี่ย ก็ไม่สามารถที่จะรักษาทรัพย์สมบัติไว้ได้ ก็จะเป็นของคนอื่นไป ฉะนั้นจะต้องเป็นคนขยันหมั่นเพียรอย่าเป็นคนขี้เกียจนั่นเอง เจริญพร